สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมพี่โตมีเทคนิคในการเลือกท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่จะเอาไปปลูกมาฝากกันนะครับผมวิธีเลือกท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่จะเอาไปปลูกนะครับผมมีหลายวิธีนะครับผมวิธีแรกก็คือให้เราดูที่อายุของ มันสำปะหลังนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ10 ถึง 14 เดือนนะครับผมแต่ว่าช่วงอายุที่ดีที่สุดจริงๆก็คืออยู่ที่12 เดือนหรือว่า1 ปีนะครับขนาดของต้นมันสำปะหลัง ที่เหมาะที่จะเอาไปปลูกทำพันธุ์นะครับให้เราดูจากขนาดของเหรียญ10นะครับผม นี่ลักษณะต้นนะฮะนี่ครับผม ถ้าเราตัดท่อนพันธุ์แล้วนะครับผมให้เราลองเอาเหรียญ10วางบนท่อนพันธุ์นะครับผม ถ้ามีขนาดเท่ากับเหรียญ10เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นขนาดที่เหมาะสมนะครับผม สามารถเล็กกว่านี้ได้นิดหน่อยแล้วก็ใหญ่กว่านี้ได้นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าขนาดที่เหมาะสมจริงๆก็คือขนาดเท่ากับเหรียญ10นะครับผมส่วน ความยาวของท่อนพันธุ์นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ20 ถึง 25 เซนนะครับผมโดยประมาณนะฮะ รวมไปถึงสีของ ท่อนพันธุ์ที่เราจะไปปลูกนะครับผมจะต้องเป็นสีขาวนะครับผมจะ ไม่เหมาะที่จะใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นสีเขียวลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้ ให้เราตัดทิ้งไปเลยนะครับผมไม่ต้องใช้นะฮะให้เราเลือกท่อนพันธุ์ที่มันเป็นสีออกขาวๆแบบนี้นะครับผม เพราะว่าเวลาที่เราไปปลูกนะครับผมถ้าเราเอาท่อนพันธุ์สีเขียวๆแบบเนี้ย เนี่ยท่อนพันธุ์สีเขียวสีเขียวแบบนี้ที่มันอยู่แถวบริเวณปลายยอดเนี่ยถ้าเราเอาไปปลูกนะครับผมไม่มีแดดร้อนจัดๆเนี่ย มันจะแห้งแล้วก็ยืนตายนะครับผมเนี่ยท่อนพันธุ์ต้นมันของเราที่เราปลูกเนี่ยมันจะแห้งแล้วก็ยืนตายนะครับผมรวมไปถึง ถ้าเขาไม่ตายเขาก็จะมีอาการไหม้แดดนะครับผมผิวข้างเนี่ยผิวข้างที่โดนแดดจัดอ่ะมันจะไหม้แดดแล้วพอ มันสำปะหลังโตขึ้นเขาก็จะหักโค่นตรงรอยแผลไหม้นะครับผม ก็ให้เลือกที่เป็นท่อนสีขาวๆจะดีที่สุดนะครับผมแล้วถ้าเราไม่มีต้นมันสำปะหลังอายุ10 ถึง 14 เดือน เราสามารถใช้มันสำปะหลังที่มีอายุ อ่อนกว่า10 เดือนได้ไหมคำตอบก็คือสามารถใช้ได้นะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมให้เราดูสีของต้นมันสำปะหลังเป็นเกณฑ์นะครับผมถ้าต้นมันสำปะหลังเนี่ยเขาจะเริ่มแก่ตั้งแต่โคนขึ้นมานะครับผมมันจะเริ่มมีสีเขียวตรงปลายนะครับผมเราก็ ตัดไอ้ตรงสีเขียวทิ้งนะครับผมเราก็เอาส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ยเอาไปปลูกก็ได้เหมือนกันนะครับผมในกรณีที่ถ้าเป็นต้นมันอ่อนนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเป็นต้นมันแก่อายุเกิน14 เดือนขึ้นไปนะครับผมก็ เหมือนกันนะครับผมก็คือต้นมันเนี่ยมันจะแก่จากข้างล่างขึ้นมานะครับผมเราก็ ตัดสูงนิดนึงนะครับผมตัดสูงนิดนึงแล้วช่วงเนี้ย มันจะ มีความอ่อนมีลักษณะคือมันน่าปลูกนะครับผม เราก็เอาช่วงที่มันน่าปลูกเนี่ยช่วงที่ต้นมันสวยๆเนี่ยเอาไปปลูกนะครับผมส่วนข้างบนเนี่ยมันก็ส่วนข้างบนที่เป็นสีเขียวสีเขียวพวกนี้นะครับเราก็ตัดทิ้งไปนะครับผมในกรณีที่ไม่มีท่อนพันธุ์ ตรงกับช่วงอายุที่เราต้องการนะครับผมก็คือ 10 ถึง 14 เดือนเนี่ยเราไม่มีเราก็สามารถที่จะเอาอ่อนฝันนี้ก็ได้หรือว่าแก่ฝันนี้ก็ได้นะครับผมเอาไปปลูกพี่โตวันนี้เองก็เหมือนกันนะครับผมมันสำปะหลังแปลงนี้อายุ 16 เดือนแล้วนะครับผมก็ถือว่าอายุเนี่ยเกินกำหนดแล้วแต่ว่าด้วยความที่ ไม่มีต้นมันแล้วนะครับผมก็คือไม่มีท่อนพันธุ์แล้วจำเป็นที่จะต้องเอามันสำปะหลังที่เหลือแปลงสุดท้ายแปลงนี้เอาไปปลูกนะครับผมวิธีการตัดเนี่ยพี่โตก็จะตัดสูงนิดนึงนะครับผมอาจจะตัดอยู่แค่ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เลือกช่วงเนี้ยนะครับผมด้วยความที่ท่อนพันธุ์มันสูงมากทีเดียวนะเราก็ตัดตรงนู้นมันจะเริ่มเขียวๆแล้วเราก็ตัดตรงนู้นทิ้งไปนะครับผมเราก็จะได้ท่อนพันธุ์ที่ เหมาะสมที่เอาไปปลูกนะครับผม ถามว่าต้นมันสำปะหลังพี่โตเนี่ย มันแก่เกินไปไหมนะครับผมถ้าดูจากอายุเนี่ยมันแก่เกินไปแต่ว่า ถ้าดูจากลักษณะของผิว ลักษณะของตาพี่โตมองแล้วแหละว่ามันสามารถที่จะเอาไปปลูกได้นะครับผมเพราะว่าพันธุ์มันสำปะหลังแปลงนี้ เป็น1,089นะครับผม1,089เนี่ยข้อดีก็คือต้นพันธุ์เขาจะ ไม่ค่อยแก่เร็วนะครับผมถ้าเทียบกับเกษตรศาสตร์50เนี่ยเกษตรศาสตร์50จะแก่เร็วกว่าถ้าประมาณ16เดือนถึง18เดือนเนี่ย ถ้าเป็นเกษตรศาสตร์เนี่ยบางทีเอาไปปลูกไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าต้นพันธุ์เขาจะออกเป็นสีแดงๆ ผิวเขาจะเหมือนกับเป็นแบบเป็นมันต้นแก่เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นพวก89พวกระยอง สายพันธุ์ต่างๆเนี่ย พันธุ์มันเขาจะค่อนข้างที่จะแก่ช้านะครับผม ก็สามารถที่จะ ยังเอาไปทำพันธุ์ได้อยู่นะครับผมถึงแม้ว่าอายุจะเกินกำหนดแต่ก็ยังทำพันธุ์ได้อยู่นะฮะดูอย่างต้นนี้นะครับผม ดูมันจะดูแบบไม่ได้สวยเหมือนมันใหม่นะฮะ ผิวมันจะดู ออกหยาบๆนะครับผมมันจะดูไม่สวยมากนะฮะพี่โตดูแล้วว่าตามันเนี่ยมันสามารถที่จะไปปลูกได้นะครับผม คือถ้าเอาไปปลูกเนี่ยยังไงก็เกิดแน่นอนนะครับผม หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ